สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดสูตรเลขเด่น เลขเด็ด 2 ตัวล่างแนวทางแจกฟรีกับ 2 สูตรง่ายๆย่อยๆค่ะ สูตรนี้เข้ามาแล้วนะคะ ในงวดที่ผ่านมาไม่ต้องกลับกันเลยทีเดียวค่ะ สูตรก็จะเป็นหน่วยล่างบวก10ล่างบวกหลักแสนบวกหลักร้อยและบวก5คงที่ค่ะ สูตรที่ 2 ค่ะจะเป็นหน่วยล่างบวกกัน 3 ครั้งบวก10ล่าง 2 ครั้ง และบวก9คงที่ค่ะ ก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆสูตรของเราบอกกันทุกรอบย้ำกันทุกงวดและเป็นสูตรงวดต่องวดค่ะ สูตรไหนที่มีเลขเข้าเราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนที่ตามลุ้นกันอย่างเช่นเคยเอาละค่ะเราก็ทำการคำนวณตัวเลขให้ตรงตามสูตรเลยนะคะ ก็จะได้เป็น 1บวก2บวก3บวก3และบวก5คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ค่ะจะได้เป็น 14 ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข 4 นะคะ สูตรที่ 2 ค่ะจะได้เป็น 1บวก1บวก1บวก2บวก2และบวก9คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้จะได้เป็น 16 ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข 6 ค่ะ และเลขเด็ด 2 ตัวล่างในงวดที่ผ่านมาที่เราคำนวณได้นั่นคือ 46 ค่ะ ก็เป็นเลขเด็ด 2 ตัวล่างจากสูตรนี้ที่เข้าเต็มๆค่ะ 46เอาละค่ะ เรามาคำนวณแนวทางเด่นเลขเด็ด 2 ตัวล่าง รู้ก่อนออกในงวดที่ 16 สิงหาคม 2567 ก็ทำการคำนวณตัวเลขให้ตรงตามสูตรเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็จะได้เป็น 6 บวก 4 บวก 4 บวก 0 และบวก 5 คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้จะได้เป็น 19 ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข 9 นะคะ สูตรที่ 2 ค่ะจะได้เป็น 6 บวก 6 บวก 6 บวก 4 บวก 4 และบวก 9 คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ค่ะจะได้เป็น 35 ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข 5 นะคะ และเลขเด็ด 2 ตัวล่างที่เราคำนวณได้นั่นคือ 95 ค่ะ และถ้าใครอยากสลับตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็จะได้เป็น 59 ค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปเป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะ ตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะ ใครชอบตัวเลขไหนหรืออยากสลับจับคู่ตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยค่ะแอดหวังทุกงวดค่ะว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดที่แอดให้ไปจะมีตัวเลขที่เข้าหรือใกล้เคียงบ้างค่ะ ถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะแอดจะพยายามคิดสูตรเด็ดๆเต็งเล่งเน้นๆสูตรงวดต่องวดไว้ทุกคนที่ตามลุ้นกันในทุกๆงวดกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรใหม่ๆหวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย